สวัสดีวันพระจ้า อาหารเช้าวันพระยำหัวปลีค่ะ ยำหัวปลีสด ใส่หนังหมู หนังหมูหัวหมูอะค่ะ ยำหัวปลีโบราณ ลาบปลาดุก ปลาทอด ปลาทอดกินกับน้ำพริกนะคะ ปลาทอดกินกับน้ำพริก มีน้ำพริกกะปิ นี่ น้ำพริกกะปิ พริกขี้กา นี่นะคะ มีผักแช่เย็นด้วย มีผัดกะเพรากับผัดมะเขือยาว เหลือจากตอนเย็นอย่างละนิดละหน่อย ล้อมวงตอนเช้ากันจ้า